สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Jaja Carmin Auto อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรามีรถครอบครัวค่ะ รถ7ที่นั่งอเนกประสงค์มานำเสนอนะคะ คันนี้เลยค่ะ Isuzu MuX นะคะ ปี 2016 นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ดีเซลนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูภายนอกเขา อย่างที่เห็นนะคะว่าคันนี้เป็นสีขาวดำตรงสีดำนี้เป็นสี Kevlar นะคะ ก็เป็นรถ ภายนอกแต่งมานะคะ แต่เครื่องเดิมนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล แต่งแค่โฉมเขาเฉยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวหนูจะพาไปดูข้างใน ทุกคนอยากเห็นหน้าหนูปะคือหนูให้เห็นหน้าทุกคลิปแล้วอะ อีกรอบ มีพี่เซลล์ข้างหลังเขาก็แอบมองนะคะ ว่าหนูทำอะไรอยู่ โอเค วันนี้จะ รีวิวให้ดูคร่าวๆนะ เดี๋ยวไปดูภายนอกกันก่อนดีกว่า แล้วเข้าไปภายใน ภายนอกเขาเป็นปี 2016 นะคะทุกคน นี่ก็เป็น Kevlar Kevlar นี่ก็ทำมาแล้วนะทุกคน ไปขัดอะไรให้มันเงาวับๆมาแล้ว ดูใกล้ๆ มันก็จะเป็นลายอย่างนี้นะคะ มีอันนี้มาด้วย ก็เขาแต่งข้างนอกมานะคะ แต่ว่าเครื่องยังเป็นเครื่องเดิมนะ เดี๋ยวให้ดูตอนท้ายคลิปพอดีพี่เม่นอยู่พอดี ไฟ เห็นไหมไฟยังใสอยู่เลย ก็พี่พลก็ อาจจะงงว่าคือใครช่างเราก็ set zero ทำความสะอาดมาให้แล้วนะคะ ก็เลยดูนี่สะอาดเอี่ยมอ่อง ดูสิ เงาหมดเงาหมดเลยอะ นี่ให้ดู ถ้าถามว่ามีรอยร่องรอยการใช้งานไหมต้องมีอยู่แล้วนะคะคนรถประมาณ9ปีแล้วนะ รถ9ปีแล้วนะ รถมือสองนะ ก็มีบันไดมาให้นะคะ บันไดข้าง น่าจะบันไดเดิมจากโรงงานมีสีข้างๆไปแบบนี้เลย ลายตานิดนึงนะ อันนี้ก็จะมีรอยนิดหน่อย รอยขีดข่วน ก็มีรอยจริงๆแล้วแหละทุกคนก็ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ นี่ ล้อก็เป็นล้อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะล้อแม็ก สี ทองทองน้ำตาลน้ำตาล นี่นะคะ MU-X ไฟท้ายเขาอย่างนี้ ก็ยังสวยใสนะ ไฟก็ยังสว่างไม่เหลืองนะคะทุกคน นี่โดยรวมข้างๆ อันนี้ ถังน้ำมัน ยังแน่นอยู่นะ กดให้ดู เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูไม่แน่ใจว่าจะเปิดได้หรือเปล่า อาจจะเปิดข้างหลังกับห้องเครื่องให้ดู เปิดได้ ปึ้ง นี่ ก็มีที่จับตรงนี้ไว้ปิด นี่ เป็นไงคะ สวยนะทุกคน ดูดีเลยแหละ ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ เปิดได้นะคะ เราจะปิดได้ไหมเนี่ยปิดมือเดียวเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวหนู ขออนุญาตสักครู่ โอเคปิดได้ละ โอเค ตรงนี้ก็มี อะไรบางอย่าง นี่ก็มีช่องเก็บของเก็บเขิง อันนี้น่าจะเป็น ที่ใส่แม่แรงหรืออะไรไหม เปิดไปได้อะ ต้องกดปุ่มกดอะไรไหมอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบนะคะอันนี้ก็ยังอยู่ครบ เดี๋ยวดูจากมุมนี้อันนี้พับเบาะไป เบาะก็ยังใสอยู่นะทุกคนขาวขัดเบาะให้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าดูภายในกันดูภายนอกแล้วก็ต้องดูภายใน ภายนอกมีจุดเด่นอะไรบ้าง เดี๋ยวหนูลองดูข้อมูลที่เตรียมไว้ก่อน ภายนอกนะคะจะเป็นMU-X 1.9 DDI Blue Power นะคะเป็นปี 2016 นะ ก็รูปโฉมก็ทรงสปอร์ตนะคะทันสมัยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะพร้อม daylight นะคะกระจังหน้ามี โครเมียมนะคะสวยหรู ล้อแม็กถ้ามาจากโรงงานเนี่ย17 นิ้วแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วนะ ตัวนี้ก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรถังเดิมนะคะโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ รถครอบครัวสายเดินทางไกลบอกเลยว่าคันนี้ ตอบโจทย์สุดๆเดี๋ยวจะไปดูภายในดีกว่าภายในเป็นสีโทนเขาเรียกว่าอะไรอะเบจครีมเหรอ หรูหราติดที่นั่งเบาะหนังแท้นะจ๊ะ เบจครีมจริงด้วยทุกคนอ่ะเปิดปึ้ง ภายในเป็นสีนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ ให้ดูแบบว่าถ้าเราเดินเข้าไปข้างในมันจะเป็นแบบนี้ แถว2พับง่ายนะคะแถว2แถว3พับได้ กว้างพอสำหรับผู้ใหญ่มีกระจก มีจอให้ด้วยตรงนี้แต่ไม่แน่ใจว่าใช้งานได้อยู่หรือเปล่า นี่เป็นไงสะอาดนะคะเบาะ กิบ ข้างๆอันนี้ลายไม้ก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่ข้างๆ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ พวงมาลัยก็มี รับเข้าโทรออกรับเข้าอย่างเดียวหรือเปล่า แล้วก็มีหน้าจอมาให้ด้วยอันนี้พวงมาลัยเขาพวงมาลัยเป็นลายไม้นะ ถือว่าสวย ดูดี ภายในสะอาดนะคะไม่มีกลิ่นอับ คันนี้เครื่องยนต์ 1.9 ดีเซลเลยล่ะ อันนี้ให้กำลังถึง 150 แรงม้านะคะเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะขับนุ่มไม่มีสะดุดนะคะจุดเด่นคือประหยัดน้ำมันมากนี่อันนี้พับเบาะไปแล้ว พอพับเบาะมันจะดูข้างหลังง่ายโอเคให้ดูพื้นที่ข้างหลัง ข้างหลังก็ นั่งได้2คนก็มีที่รองเท้านะ มีพื้นที่วางเท้าเบาะเป็นอย่างนี้ ก็คือพับยาวได้นะคะทุกคน ประหยัดน้ำมันนะขับเฉลี่ยได้ประมาณ 14-17 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ เครื่องเสียงเนี่ยถือว่าเงียบมาก แล้วก็ นุ่มนะ ไม่สั่นอะไรอย่างนี้ การบำรุงรักษาเรียกว่า อะไหล่เยอะนะ หาศูนย์บริการง่ายทั่วไปเหมาะทั้ง ใช้เดินทาง แล้วก็แบบว่าเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าใช้ในครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมมอง เดี๋ยวลองขึ้นไปดีกว่า เฮ้ยไม่ขึ้น อยู่อย่างนี้ดีกว่ามุมจากข้างหลังก็ดูโล่งดีนะทุกคน ภายในเนี่ยก็ปลอดภัยจัดเต็มนะคะ พร้อมด้วยระบบเบรก ABS นะคะ EBD แล้วก็ BA นะคะ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ มีระบบควบคุมการทรงตัวจาก ESC นะคะ แล้วก็ Traction Control นะคะ เรียกได้ว่ารถเนี่ยสภาพสวยมาก มาดูข้างบน หลังคา ยังขาวสว่างกระจ่างใสอยู่เลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเปิดได้ไหม ลองกดดูก่อน อ๋อ ยังเปิดได้อยู่นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า มีจอมาให้แต่ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า ต้องลองสตาร์ทเครื่องดู เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องดีกว่า เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องดีกว่า เดี๋ยวบอกให้พี่เมนสตาร์ทให้แล้วก็ดูห้องเครื่องกันดีกว่า พี่เมน ช่วยอะไรหน่อย พี่เมนเปิดอันนี้ให้ดูหน่อยดิ สตาร์ทอะ เดี๋ยวตอนพี่เมนถ่าย เดี๋ยวหนูก็จะช่วยถือให้นะ ถ้าพี่เมนจะเปิดอันเนี้ยเดี๋ยวหนูช่วยถือกล้องให้ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เปิดได้แล้ว ลองสตาร์ทให้ด้วยได้ปะ เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูฟังเสียง นี่ข้างในเป็นอย่างนี้ อันนี้เขาก็เรียกว่าสีดำนะเขาก็แต่งมานะทุกคน ก็แต่งมาแหละแต่ว่าโครงสร้างมันเดิมนะทุกคน โครงสร้างเดิมๆเลย เดี๋ยวพี่เม่นสตาร์ทละ เครื่องยนต์ปกตินะคะ เสียงเครื่องยนต์ปกตินะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้าหนูจะครบละ เป็นยังไงบ้าง คันนี้หนูบอกราคาไปหรือยัง โอ้นี่ ก็ยังวิทยุยังใช้งานได้ปกตินะคะ หน้าจอก็ใช้งานได้ปกติ ได้ยินเสียงไหมลำโพง
ช่วงเวลาที่ผ่านมา นึกที่ไร
วิแอร์เย็นฉ่ำเลยนะทุกคนพอเปิดเสร็จแอร์เขาก็ ทำงานทันที เย็นฉ่ำ
ในวัน
หน้าจอ
ไม่มีความ
นี่ราคา 529 นะคะ Isuzu MuX ปี 2016 นะ สีขาวดำเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เจ้าของ 2 มือนะคันนี้ ให้ดูตรงนี้ ตรงนี้มันแกะยังไงอะทุกคน พยายามจะแกะ นี่ก็ยังอยู่ครบนะจ๊ะ ใส่กลับเข้าไปให้เขาด้วย โครงสร้างเดิมนะทุกคน โครงสร้างเดิมๆเลย ลองเข้าไปนั่งดีกว่า ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงหรือเปล่า แต่ใช้งานได้นะจ๊ะ เย็นเลยแหละ ไฟเป็นสีนี้อะทุกคน มันเป็นสีฟ้าๆขาวๆอะ แล้วก็อันนี้มีกระจกมาให้สำหรับคุณผู้หญิง คุณผู้ชายหรือใครก็ตามแต่ อันนี้ไม่รู้จะมีแบบนะฝั่งนี้จะไม่มีกระจกไม่มีอะไรแต่แค่ที่บังแดด แล้วก็เปิดทำไมล่ะ เปลี่ยนคลื่นนิดนึง
จ๋าบิน
นี่นะคะทุกคน โอเค น่าจะประมาณนี้สำหรับคันนี้ ถ้าใครสนใจก็ มีช่องทางการติดต่อไว้ประมาณท้ายคลิปนะคะทุกคน นี่ดับเครื่องไปแล้ว เป็นไง สวยนะ หน้าเขาสวยนะ โอเค พี่เมนบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ หากสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่ามาดูรถได้ที่เต็นท์อ้อมน้อยกระทุ่มแบนนะคะ เราอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ทางเข้ากรุงเทพนะคะ อยู่ระหว่างสาย4สาย5ก่อนถึงซอยเพชรเกษม122ค่ะ